สวัสดีท่านผู้ชมก็มาพบกับช่อง Thip Channel เนาะซึ่งในคลิปนี้ก็อิงตามที่พี่น้องขอมาว่ามื้อนี้ขอเบิ่งน้องตายถ่ายแบบอีกแน่ใส่สุดที่ซ่องก็คือสุดแดงนั่นเองเนาะท่านผู้ชมซึ่งมื้อนี้กับหลังจากที่ไลฟ์สดสองชั่วโมงเมื่อวานนี้เนาะ <laughs> มื้อนี้เป็นมื้อแรกที่แบบอ่านอนตื่นสิบเอ็ดโมงเนาะพี่น้องบ่ฮู้ว่าเป็นอีหยังจังใดเนาะตื่นมาอยู่เพลียๆตอนเช้าแล้วก็หลับต่อจนฮอดสิบเอ็ดโมงแล้วเราก็ตื่นมาเนาะกินข้าวกินน้ำอิหยังมาแล้วก็เลยจะมาถ่ายคลิปที่พี่น้องขอมาให้ได้เบิ่งกันเนาะซึ่งตอนนี้ตายก็พร้อมแล้วหรือยังเนาะนั่งแบบเฮาอยู่หม่องนี้เนาะพี่น้องแต่ว่าในคลิปนี้หั่นทิพย์สิบ่ได้เป็นคนแต่งเนาะอ้ายสิเป็นคนแต่งเนาะและทิพย์ก็จะเป็นอันคนอันน่ะถ่าย background พื้นล่างเนาะเวลาแต่งหน้าถ้าพี่น้องพร้อมแล้วไปรับชมพร้อมๆกันเลยปึ้ง <laughs> บ่แม่นต้องปิดอยู่นี่เนาะ บ่ว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิงเวลาที่จะเข้ากล้องหรือว่าที่จะถ่ายโฆษณาก็ต้องได้เมคอัพเนาะพี่น้องฉะนั้นก็เลยเป็นที่มาว่าเอ่อเพิ่นคือแต่งหน้าได้แล้วก็บวกกับเพิ่นก็เป็นความมักของเพิ่นแน่เนาะอนาคตเพิ่นว่าอยากเฮ็ดเป็นสตูดิโอแล้วก็อยากเฮ็ดเป็นแบบว่ารับถ่ายโฆษณาหรือว่ารับถ่ายงานดองอิหยังจังซี่เนาะก็เลยแบบว่า มักแต่งซึ่งก็สิคล้ายๆกับทิพย์สไลด์ความรู้ที่เฮาแบบแสวงหาอิหยังสไลด์เฮามักจะแบบค้นคว้าด้วยตัวเองเนาะคือทิพย์ตัดต่อวิดีโออิหยังทุกอย่างแต่ก่อนก็เรียนใน YouTube แม้กระทั่งเรียนภาษาอังกฤษก็ยังเรียนใน YouTube เนาะพี่น้องแล้วก็หาตามที่ต่างๆด้วยตัวเองเนาะ อันนี้ก็คือพรสวรรค์ของแต่ละคนแล้วก็บวกกับการแสวงหานั่นเองเนาะ ก็เลยแบบได้มาในสิ่งที่เฮาต้องการได้เพราะว่าคือทิพย์เคยเว้าใน YouTube ไว้ว่าความรู้บางอย่างบ่ต้องใช้เงินแต่ว่าใช้ความพยายามนั่นก็คือหมายความว่าความรู้บางอย่างบางเทื่อเฮาบ่จำเป็นต้องไปเข้าโรงเรียนบางคนก็เรียนจากประสบการณ์ตัวจริงบางคนก็ไปเอ่อซอกใน YouTube ซอกในเน็ตเนาะเพราะว่าเดี๋ยวนี้การเรียนรู้มันก็มีหลายช่องทางที่ว่าให้เฮาเลือกเนาะบางการไปเรียนคอร์สก็ดีอย่างหนึ่งเนาะที่ว่าเฮาบ่ต้องลองผิดลองถูกเฮาก็สามารถเรียนกับผู้ที่มีประสบการณ์โดยตรงเนาะนั่นก็ข้อดีของการไปเรียนคอร์สแต่ว่าถ้าเรียนด้วยตนเองนี่มันก็มีหลายแบบซึ่งเฮาบ่ฮู้เลยว่าแบบตัวใดที่มันถูกต้องหรือว่าแบบตัวใดที่มันจะดีกว่าหรือว่าบ่ดีกว่ากันนั่นเองเนาะที่เรานี่อันนี้ก็คือ ขั้นตอนที่หนึ่งเฮ็ดหยังลงเบสแล้วแม่นบ่ พอแต่เว้าเนาะพี่น้องก็เลยบ่ฮู้ว่าเพิ่นเฮ็ดหยังเมื่อกี้นี้ ลงเบสเรียบร้อยแล้วเนาะตอนนี้
Primer
อ่า แล้วก็นี่แม่น หน้าสดเนาะแต่ว่าถ่ายอยู่กล้อง
เวลา
iPhone เนี่ยจะดำกว่าปกติเด้อพี่น้อง <laughs>
เวลาเราเฮ็ด home studio นี่เรา คือบ่ได้จ้างนะบ่ได้จ้างแบบว่า
อ่า
บ่ได้จ้างช่างแต่งหน้าประจำเพราะว่าเป็น home studio แล้วเราก็โฆษณาเดือนละเทื่อสองเทื่อเราก็เลยบ่ได้จ้างเนาะเพราะว่าคันเราจ้างมันก็ใช้งบประมาณหลายแล้วก็บ่คุ้มกับโฆษณาที่เราเฮ็ดมาแต่ละเทื่อ
นั่นแหละเนาะคือการขายเครื่องลงเอ่อ Facebook ก็ต้องเฮ็ดโฆษณาเนาะบ่แม่นอ่าอัดอันนั้นถ่ายแต่รูปลงเพียงอย่างเดียวเนาะเพราะว่าเดี๋ยวนี้รู้สึกว่าคนบ่มักอ่านเนาะคนมักฟังหลายกว่าเนาะคือกระทั่งเวลาที่เฮาเบิ่งใน Facebook อีหยังถ้าเป็นวิดีโอเนาะที่เป็นเคล็ดลับความรู้หรือว่าเป็นการโฆษณาสินค้าส่วนหลายเพิ่นมักเบิ่งเป็นวิดีโอหลายกว่าที่จะอ่านเนาะพี่น้องแม้กระทิบทิปก็คือกันเนาะทิปก็มักเบิ่งวิดีโอหลายกว่าอ่าน คือแต่ก่อนอ่า อ่านปึ้มก็มีแต่น้องสาวบันทึกเสียงให้ฟังหลายกว่าที่ทิพย์จะมานั่งอ่านเองเนาะ มันฟังเข้าใจง่ายกว่าแล้วก็เข้าใจดีกว่า อันนี้ทิพย์ลองมาแล้วเนาะพี่น้อง นี่อันนี้ก็คือการอันนี้ลงเบเบนห้องที่สองบ่หรือห้องผืน นี่ลงห้องผืนเนาะอ่าห้องผืนก็จะเป็นสีเหลืองๆเนาะ ด้านห้องลองห้องผืนนี่บางคนว่าถ้าลงบ่ถึงมันก็จะเป็นสีเทาแม่นบ่
มันขึ้นกับเนื้อสีของแต่ละคน แต่ว่าของเรามันบ่มีทางเลือกปานใดเพราะว่าเรามีรองพื้นบ่หลายบ่ได้ไปซื้อเขามาเพิ่มก็มีแต่ลงตัวที่ใกล้เคียงที่สุดเพราะว่าคันเราลงบ่ถือกับสีผิวนี่มันก็จะเฮ็ดให้หน้าลอยคือเขาว่าเนาะเวลาหน้าลอยก็คือหน้ากับคอมันจะบ่คือกัน
อันนั้นก็คือที่มาของน้าเลยแต่ว่าทิพย์ก็เป็นประจำเนาะพี่น้องเพราะว่าส่วนลายก็สิทาใส่หน้าลายกว่าทาคอเพราะว่ามันสิเปลืองอะ <laughs> ก็เลยเป็นที่มาแบบส่วนลายมักนุ่งเสื้อแขนยาวลายกว่าเสื้อแขนสั้นเพราะว่าเวลาเฮาทาแป้งเฮาทาแต่ในคอน้อยเดียวแล้วก็ทาหน้าแล้วก็แล้วเนาะแขนก็กลบเกลื่อนด้วยการนุ่งเสื้อผ้านั่นเองนี่ <laughs> อันนี้ขั้นตอนที่สองเนาะต่อมาเป็นหยัง
ลงเพิ่มมันบ่ไหวใส่เสื้อขาวมันสิเปื้อนนะ
อืมอันนี้ใส่เสื้อสองเนาะพี่น้องซอง Thip Channel แต่ว่าโลโก้นี่เพิ่นบอกว่ามันอ่ามันอีหยังก็สกรีนบ่ได้เนาะต้องแบบว่ารีดฮ้อนอย่างเดียวฉะนั้นโลโก้ตัวนี้ยังสิได้ปรับเปลี่ยนใหม่เนาะแล้วก็จังสิส่งให้พี่น้องเนาะสำหรับท่านใดที่ว่าต้องการอ่านุ่งเสื้อ Thip Channel เนาะเฮาก็สิจัดส่งให้เด้อพี่น้อง <laughs> แต่ว่าขอเป็นเวอร์ชันที่มันดีกว่านี้เนาะตอนนี้กำลังเป็นรุ่นทดลองอยู่เนาะยังบ่ทันได้ perfect เทื่อยังต้องลองหลายๆแบบเพราะว่าทิพย์ยังสิเอาเสื้อที่แบบว่ามันเป็นเสื้อโปโลเนาะเสื้ออีกหลายๆรูปแบบที่จะเหมาะสำหรับทุกคนบางเทื่อนุ่งไปเวียกได้บางเทื่อนุ่งไปแบบดินธรรมดาได้อิหยังจังซี่เนาะนี่แล้วก็บางเทื่อที่นุ่งไปเวียกไปหยังเนาะมันก็สิได้มีหลากหลายตัวเลือกเพิ่มขึ้นนั่นสำหรับแผนอนาคตเนาะแต่ว่าตอนนี้เราเห็นยังบ่ได้เพราะว่าช่วงโควิดติดอยู่บ้านเนาะพี่น้องต้องรอให้สถานการณ์มันดีกว่านี้แล้วเราจึงแบบเริ่มเฮ็ดกิจกรรมปกติได้เนาะนี่รู้สึกจังได๋ตายในการจับมาเป็นแบบจำใจ <laughs>
หนักใจและหนักหนา
รู้สึกจังได๋ในการถ่ายแบบครั้งผ่านมา
สิวมากเลย
<laughs> เนาะก็มีพี่น้องหลายคนบอกว่าตายก็มีแววเนาะพอเป็นไปได้อยู่เบิ่งท่าโพสถ่ายยังมันก็โอเคอยู่เพิ่นว่าจังซั่นเนาะสำหรับตายอันนั้นอายว่าจังได๋คืออยู่บ่
ก็มีแววเป็นไปได้อยู่คันว่ามั่นใจในตัวเองก็สิไปได้ไกลกว่านี้อยู่
แต่ว่าเรื่องสูงนี่ก็คือแม่ฐาสิบสามเนาะนางแบบต้องแม่หกสิบปลายขึ้นบ่แม่นบ่
ตัวนี้ก็ต้องเบิ่งมุมกล้อง
ใส่สุดสูงๆ
ต้องใช้มุมกล้องสวย
แต่ว่าถ้าเฮา แต่ว่าถ้าเฮาถ่ายแบบที่มันบ่ได้แบบเป็นทางทางการแบบนางงามหยังเฮาโฆษณาแบบใส่เสื้อผ้าแพร่สั้นอิหยังซื่อๆก็น่าจะโอเคแม่นบ่ <laughs> เพิ่นยังบ่เห็นหน้าตัวเองเลยตอนนี้เป็นจังได๋
เวลาลงห้องพื้นลองยังกับไปถ่ายจ่อๆเนี่ย
นี่เนาะถ่ายจ้อๆ ตัวนี้กับเพิ่นสิใส่ตังสูงเนาะอ่าในการหนังมื้อนั้นเฮาหนังตังต่ำเพิ่นยืนนะแต่งหน้าเอาอันนี้ก็เครื่องแต่งหน้ามีหยังแหน่เนาะสไลด์ก็เอามันมันมันแนมอันนี้บ่ได้มันต้องปรับบ่
บอกว่าถ่ายกันเลยอันนี้มันบ่เป็นตาถ่าย
อันนั้นลงบ่ได้เนาะพี่น้อง
บอกว่าต่อไปสิลงแป้งฝุ่น
บัดนี้ก็ขั้นตอนต่อไปก็คือการลงแป้งฝุ่นเป็นหยังคือต้องลงแป้งฝุ่นลงแป้งตลับเลยบ่ได้บ่
เวลาลงแป้งฝุ่นก่อนมันจะเฮ็ดให้อ่าแป้งที่เราจะลงแป้งที่ผสมรองพื้นน่ะมันติดทนขึ้นแล้วก็หน้าก็บ่เนียมง่ายมันจะบ่มันง่าย
อ่าซึ่งเนาะอ้ายเป็นแฟนคลับตัวยงก็คือสองมาดามแพมเนาะ
แต่ว่าบ่เบิ่งดนเติบแล้ว
เฮียนมาแต่หันเนาะแล้วก็เพิ่นก็เป็นคนที่แนะนำให้ทิพย์เบิ่งสองมาดามแพมเนาะซึ่งมื้อเช้านี้ก็คือกันมีแฟนคลับส่งมาหาเรื่องการอ่าเฮียนแต่งหน้าบางทีก็บ่ต้องไปเขาโรงเรียนดอกเสียเงินมันแพงเนาะแล้วก็เพิ่นก็ส่งมาให้ว่ามีในเน็ตสอนหยังหลายแล้วก็เพิ่นก็ส่งเอ่อคลิปมาดามแพมมาให้ทิพย์เบิ่งเนาะมื้อเช้านี้ก็รู้สึกขอบคุณหลายๆเด้อเนาะอันนั้นก็อนาคตเนาะว่าบ่ได้บางเทื่อแบบถ้าที่แต่ ตายมีแววทางถ่ายแบบบางเทื่อได้เดินบ่แม่นได้เดินแบบได้อันโฆษณาอิหยังจักอย่างเนาะเผื่อมีคนจ้าง
ตอนนี้เราก็จะมาลงแป้งพับก่อนเนาะเพื่อจัดการผิว
จัดการฟิวอันนี้ยังก็แป้งเนาะ
แป้งพับ
ต้องหน้าขนาดนี้เลยบ่
ต้องลงหน้าไว้ก่อนเพราะว่าเวลาเขาอยู่ในไฟเนาะดอกไฟมันแห้ง
คือมาดาม
ไฟสตูดิโอมันเป็นไฟแห้งแล้วมันจะมีเหือมันจะเฮ็ดให้มันง่ายเราต้องลงแป้งไว้ก่อน
คือมาดาม คือมาดามแพมเว้าหนาไว้ก่อนเดี๋ยวอ่อนเอง
อืมเดี๋ยวมันจะสิเอามาทาจ่อๆจังสิ
อันนี้ก็แต้มคิ้วเนาะแต่ว่าที่แต้มเบื้องซ้ายบ่เป็นเนาะมื้อนั้นที่แต้มกับมันบ่อยากคือกันเพราะว่าบ่เรื่องเนาะพี่น้องส่วนหลายก็แต่งแต่คิ้วเองขนาดคิ้วเองก็ยังบ่ค่อยแต้ม มื้อนั้นไปแต่งหน้าให้ตายก็แบบว่าบ่บ่ได้แต่งตัวเองก็ยังบ่ได้แต่งโดนแล้ววันนี้ไปแต่งข้างเบื้องบ่เคยแห้งคักเนาะพี่น้องก็ใครแน่ตายมีคิ้วปกอยู่เนาะมื้อนั้นก็เลยแบบว่าบ่บ่เห็นลายนี่นี่ก็แต้มคิ้วแต้มคิ้วนี่บางคนก็แต้มง่ายๆแต่ว่าที่ว่ายากที่สุดในการแต่งหน้าก็คือแต้มคิ้วเพราะว่าบางเทื่อน่ะข้างหนึ่งแต้มจังหนึ่งข้างหนึ่งแต้มจังหนึ่งส่วนสิให้มันคือกันมันก็ยากอยู่เด้ในการแต้มคิ้วเห็นแบบมาดามแพมนะแต้มคือว่าง่ายๆแจ๊ดๆๆๆขีดไปแล้วก็แล้วเนาะแต่ว่าเวลาที่แบบว่ามาแต้มเองอะโอ้ยมันยังยากเนาะบางเทื่อก็ยังเคยเคยแทแบบแทคิ้วให้มันเหลือนิดเดียวคือมาดามแพมเนาะเวลาแต้มแล้วมันค่อยง่ายมันก็ยังบ่ง่ายเนาะพี่น้องบางคนแต้มแต้มง่ายๆหนึ่งโครงคิ้วนี่ก็สวยได้ได้คันบางเทื่อคนที่ว่าคิ้วงามอยู่แล้วก็บ่แต้มลายหั้นก็ถือว่าโชคดีนะแต่ว่าใครแต่ทิพย์หั้นแบบว่า ใส่อันนั้นอีหยังก็มีหน้ามาเนาะก็บ่ค่อยได้แต้มคิ้วบ่ค่อยได้เสียเวลากับคิ้ว
คิ้ว
อันนี้ก็เก็บขอบอันนี้เขาเอาอีหยังอันนี้มัน
คอนซีลเลอร์
ห้องห้องผืนบ่
รองพื้นก็ได้เป็นคอนซีลเลอร์ก็ได้คอนซีลเลอร์จะดีกว่ามันจะหนากว่า
เอาอีหยังที่อยู่ในนี่นะเหือหรือยังอันนี้
กาว
บ่ที่ว่าอยู่ในดังนี่มั้งนี่
เออ
เป็นมิดอยู่
คิ้วมันจะคมขึ้นมาตอนนี้แหละตอนที่เรา
ตอนเขาใส่อันนี้เนาะ
เก็บทรง
ตอนฝามาแต่งนั้นเราแต่งเองติ
แต่งเอง
ใครยุดเราแต่งเป็น
เดี๋ยวนะ
ฝากมาอัดอันนั้นอยู่นี่นะพี่น้องเพลงเพลงยังตบหักเปล่าทหารบ่สาวฝาทวีพรนะเนาะอันนี้อันนี้เอิญว่ายังอันนี้ค่ะ
คอนซีลเลอร์
ลงผืนในคิวใช่ปะ
คอนซีลเลอร์เก็บขอบคิ้ว
อืมต้องเห็น
แค่เราแต่งก็จะบ่ได้ละเอียดเกินไปประหยัดเรางามเกินคน
<laughs> อันนี้อันนั้นเหือออกเนาะพี่น้องมันก็เลยเป็นอันนั้นคือเกลือขึ้นนี่ <laughs> คือเกลือคือดินเกลือ เป็นสุดสีแดงที่ว่าสุดอีกสุดที่ว่ายังบ่ใส่เนาะที่แรกว่าแพนว่าสิเอาไปทางนอกแต่ว่าตอนนี้เฮาสิถ่ายอยู่ในนี้ก่อนเนาะถ้ามันยังบ่ค่ำเราก็สิถ่ายทางนอกให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะตอนนี้กะนางแบบของเฮาก็พร้อมเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะขอเชิญมาเลยแทนแทนแทน <laughs> นางแบบยาง <laughs> นางแบบยาง เป็นจังไดพี่น้องตอนนี้กะอันนั้นไปเรียบร้อยเนาะอ่ามุนสายมุนครัวปิดลัง มุนแห้งกระเดียกกระดอ
เป็นหน้าหน้าตรงๆเลยสิซูมเข้าไปเบิ่งหน้า
อ่า <laughs> อย่าเทียบกันเด้อ เสียงกับซิมีมาลอกก็แกงน้ำเนเนาะพี่น้องล้านหน่อยก็อยู่ในนี้เนาะ นี่
อธิบายเบิ่งหน้าเด้ออธิบายหน้าปิดหน้า
เป็นจังได ตอนนี้กะหลังจากแต่งหน้าไปเป็นประมาณ สามถึงสี่สิบ นาทีแล้วพี่น้องกะ